เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบการประเมินระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผมนายประดิษฐ์เอี่ยมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนำเสนอข้อมูลโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนพอสังเขปนะครับ โรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสิบหก คน มีข้าราชการครูจำนวน เก้า คน ครูไปจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คนครับ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ในการประเมินครั้งนี้ประกอบไปด้วย ห้า ด้านนะครับ สิบห้า ตัวชี้วัด ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ตั้งแต่กระทรวงกรมมาจนถึงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามซึ่งครอบคลุมกับภารกิจของสถานศึกษานะครับ มีกระบวนการที่ถูกต้องผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ร่วมกันพัฒนา ตัวชี้วัดที่สอง การจัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ในเรื่องของหลักสูตรสถานศึกษานะครับโรงเรียนได้จัดทำและพัฒนาทั้งหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรด้านทุจริตศึกษานะครับ ก็ได้นำมาปรับใช้ ซึ่งในตัวหลักสูตรของเราก็มีองค์ประกอบครบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ เรื่องของโครงสร้างหลักสูตรของคุณลักษณะพึงประสงค์คำอธิบายรายวิชาต่างๆ ตลอดจนการวัดประเมินผลนะครับ และการจัดกระบวนการเรียนรู้สำหรับหลักสูตร ตัวชี้วัดที่สามนะครับ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนสำหรับตัวชี้วัดนี้นะครับ คุณครูได้ จัดการเรียนการสอนกับผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ มีการเตรียมการจัดการเรียนการสอน เช่น เป็นเรื่องของแผนการสอนนะครับ ซึ่งก่อนจะมาเป็นเรื่องของการแผนการสอนก็จะมีการวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมต่างๆ เรามีการเลือกสื่อนำมาใช้ในการจัดการสอนนะครับ มีเครื่องมือวัดและประเมินผลครบถ้วน ตัวชี้วัดที่สี่ การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในตัวชี้วัดเหล่านี้ผู้บริหารเองก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สอนได้นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สื่อที่เรานำมาใช้บางทีก็ใช้ใช้จากสื่อของ ดี แอล ที วี หรือไม่ก็คุณครูก็ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ตามที่ตัวเองต้องการ ตัวชี้วัดที่ห้านะครับ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสำหรับในตัวชี้วัดนี้ทางโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนเองโดยท่านผู้บริหารก็มีการนิเทศชั้นเรียนกำกับติดตามผลการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะครับ โดยที่ได้ตั้งปฏิทินในการออกประเมินออกนิเทศนะครับ เป็นอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในกรณีที่ผู้บริหารติดภารกิจนะครับ ไม่สามารถออกนิเทศออกประเมินผลการจัดการเรียนรู้ได้ก็จะใช้วิธีก็การก็คือให้คุณครูได้ผลัดเปลี่ยนกันนิเทศห้องเรียนซึ่งกันและกันนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการเหมือนกับกระจกเงาส่องให้ให้ดูซึ่งกันและกันว่าเราสอนเราจัดการเรียนการสอนในห้องเป็นอย่างไรบ้าง ก็ให้เพื่อนครูเราได้มาร่วมด้วยช่วยกันเปลี่ยนการนิเทศกำกับนะครับ นอกจากนั้นโรงเรียนก็ยังได้มีการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ก็คือประเมินคุณภาพภายในประจำปีนะครับ ซึ่งเราก็ทำได้อย่างเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่องมาทุกทุกปีนะครับ ตัวชี้วัดที่หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในตัวชี้วัดนี้นะครับ ทางผู้บริหารเองกับคณะครูก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน คิด แก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของ การสอบ เอ็น ที สอบ โอ เน็ต นะครับ ก็ เอาปัญหามา เล่าสู่การฟังสำหรับครูผู้สอนแล้วก็ผู้บริหารเพื่อหาทางแก้ไขนะครับ ในการ พัฒนาของการสอบ โอ เน็ต เอ็น ที ประสบการณ์ตรงนี้ โรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนมีผลการสอบ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที โอ เน็ต นะครับ โดยเฉพาะ เอ็น ที นี้เรามีผลการสอบที่สูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน นะครับ ส่วน โอ เน็ต ก็มีผลการสอบที่สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชายกเว้นที่เราเจอปัญหาอยู่ตอนนี้คือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งอาจจะต่ำกว่าระดับประเทศ ดังนั้นก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหาต่อไปเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น ด้านที่สองครับ การบริหารจัดการสถานศึกษา สำหรับด้านนี้มีอยู่สามตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในตัวชี้วัดนี้ สิ่งที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนและคณะครูได้ดำเนินการก็คือเรามีการบริหารจัดการ ในงานหลักของสถานศึกษาทั้งสี่งาน ซึ่งได้แก่งานวิชาการ งานบริหารบุคคล งานงบประมาณ แล้วก็ บริหารทั่วไป ซึ่งก็ในการบริหารงานตรงนี้ก็อาศัยกฎระเบียบต่างๆ ข้อบังคับนโยบายตามหลักการ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ก็บริหารจัดการมาโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นไปตาม ระเบียบทุกอย่าง ตัวชี้วัดที่สองก็คือการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ในตัวชี้วัดนี้ ก็ได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ปฏิบัติตามแผนการ โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนก็ส่งเสริมให้นักเรียนได้ มีการ ศึกษานอกสถานที่นะครับ มีการจัดกิจกรรมเสริมต่างให้กับเด็ก และโรงเรียนก็พยายามส่งเสริมให้เขามีโอกาสได้ ไปสู่เรื่องของการแข่งขันการประกวดต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเขาเองนะครับ นอกจากนั้นก็ ยังมีการประชุมชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายผู้ปกครอง ในการ ดำเนินการตาม คณะกรรมการนักเรียนนะครับ ซึ่งเรียนเราได้มีการ ดำเนินการตรงนี้อยู่อย่างชัดเจนนะครับ ตัวชี้วัดที่สามของด้านที่สองนะครับ ก็คือการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในด้านระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนตรงนี้โรงเรียนเองก็ได้ดำเนินการตาม ระเบียบตามโครงการต่างๆของสพฐที่ให้โรงเรียนดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องของการออกเยี่ยมบ้าน เพราะถ้าหากคุณครูได้ออกเยี่ยมบ้านก็จะสามารถรู้ข้อมูลนักเรียนแล้วก็นำมาเป็นข้อมูล เพื่อสำหรับหาทางช่วยเหลือนักเรียนต่อไปครับ ด้านที่สามการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านนี้มีอยู่สองตัวชี้วัดตัวชี้วัดที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ซึ่งใน ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ เครื่องมือหนึ่งที่โรงเรียนได้นำมาใช้คือเรื่องของการมีแผนปฏิบัติการนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานพนักงานการบริหาร ซึ่งในแผนการปฏิบัติงานตัวนี้เราก็พยายาม คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าในการนำไปปฏิบัติจริงจนบรรลุ ตามจุดมุ่งหมายของแต่ละโครงการในแผนปฏิบัติการ การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม ในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษานะครับ ซึ่งก็หมายความว่า ใน ตัวชี้วัดนี้ ทางโรงเรียนก็ได้มีการ สร้างนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาให้ผู้เรียน นะครับ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมในสถานศึกษานะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะ ทำให้โรงเรียนเรามีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น นะครับ เช่นเรื่องของห้องคอมพิวเตอร์ นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาหาความรู้ต่างๆนะครับ ก็ถือว่า เป็นแหล่งเรียนรู้หรือเป็นสิ่งที่ เราได้นำนวัตกรรมต่างๆมาใช้ให้กับนักเรียนเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการเรียนการสอนต่อไปครับ ด้านที่สี่ครับ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้มีการประสานงานและก็ร่วมงานเป็นอย่างดีกับ คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะครับ รวมทั้งมีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์สำหรับผู้เรียนนะครับ และนอกจากนั้นทางคณะครูเองก็มีการสร้างเครือข่ายกับผู้ปกครองโดยการเปิด กลุ่มไลน์เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับ ในการสื่อสารในบางครั้งผู้ปกครองไม่จำเป็นต้องมาถึงโรงเรียนก็มีการติดต่อกัน ทางไลน์กลุ่มก็สามารถรู้เรื่องที่ไปที่มาแล้วก็รู้ปัญหาสามารถติดต่อกันได้นะครับ ตัวช่วยที่สองการจัดระบบ การให้บริการในสถานศึกษา นะครับ ตัวชี้วัดนี้โรงเรียนเองก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเครือข่ายในการระดมทรัพยากร พอสมควรอยู่นะครับ เช่น โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากชมรมแอโรบิกอำเภอนางรอง แล้วก็ มีเครือข่ายจากห้างโลตัสสาขานางรองได้มอบเงิน ให้กับทางโรงเรียนเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันด้วยนะครับ ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ซึ่ง ผู้บริหารเองก็ได้พัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วม อบรมต่างๆ ที่จัดขึ้นโดย ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่เองแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอบรมรวมทั้งคุณครูนะครับ ก็มีการเข้าร่วมอบรมตามโอกาสนะครับ ตัวชี้วัดที่สองก็คือการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนั้นมาใช้ในการพัฒนางานการบริหารจัดการในสถานศึกษา ซึ่งส่งผลต่อ คุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา นะครับ นั่นก็คือหลังจากที่ผู้บริหารศึกษาได้เข้ารับการอบรมในบางประเด็น ก็เอาความรู้ที่ได้จากการอบรมตรงนั้นมาเล่าสู่มาบอกกล่าวให้คุณครูได้รับทราบ แล้วก็นำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการพัฒนาสำหรับครูผู้สอนในโอกาสต่อไปครับ ในนามโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนน ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ในครั้งนี้ นะครับ ซึ่ง ผมหวังว่าการนำเสนองานหรือสิ่งที่ท่านคณะกรรมการได้มาพบเห็นได้มาสัมผัสกับบริบทของโรงเรียนบ้านโคกยางหนองถนนในครั้งนี้ คงเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับในการที่ จะร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนางานสำหรับท่านผู้บริหารในโอกาสต่อไป ก็ทางโรงเรียนคง ต้องรู้สึกขอบคุณนะครับที่ทางคณะกรรมการได้ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามาร่วมในการประเมินตัวผู้บริหารเองในครั้งนี้ แล้วก็ คงไม่มีสิ่ง อื่นใดมอบให้กับทางท่านคณะกรรมการ ก็ขอเพียงแต่ว่า ในการประเมินครั้งนี้ก็ขอให้ท่านได้ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ หากมีโอกาสก็คงมีโอกาสได้พบกันใน กิจกรรมในครั้งต่อไปขอบคุณครับ